คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีครับภายในสิ้นปีนี้นะครับเราจะมีการประมูลใบอนุญาต 3G นะครับให้กับผู้บริการเครือข่ายนะครับวันนี้นะครับผมมาคุยอยู่กับคุณปกรณ์ พรรณเชษฐ์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ DTAC นะครับมาไขข้อข้องใจว่า 3G ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้สัญลักษณ์ 3G ที่อยู่บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนตอนนี้เนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่านะครับสวัสดีครับคุณปกรณ์ครับ
สวัสดีครับคุณอูครับ
สัญลักษณ์ 3G ที่เราเห็นบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนตอนนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยถือว่าเป็นของจริงไหมครับ
ครับ 3G ปัจจุบันเป็น 3G ของจริงนะครับนะฮะก็ในมาตรฐานโลกเนี่ย
ครับ
3G ก็ การใช้งานเนี่ยเหมือนกันทุกที่นะฮะเพียงแต่ว่าจะวิ่งอยู่บนความถี่ไหน
ครับ
นะครับความถี่ที่เราใช้อยู่เนี่ยบน DTAC เนี่ยคือความถี่ 850 นะครับขณะที่ความถี่ที่เป็นมาตรฐานโลกที่ทั่วโลกทุกที่ที่เขาใช้กันเนี่ยนะฮะความถี่มาตรฐานคือ
ครับ
2,100 นะครับซึ่งเราก็น่าจะมีการเปิดประมูลกันภายในสิ้นปีนี้
ครับ ครับ
นะครับ
คือหมายความว่าความถี่จริงๆที่ตามมาตรฐานโลก
ครับ
2,100 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย
ครับผม
ภายในสิ้นปีนี้แต่ว่า
ครับ
3G ที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ปล่อยสัญญาณกันอยู่เนี่ย
ฮะ ครับ
เป็นบนถนนอีกเส้นหนึ่ง
ความ ใช่ครับความถี่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยคือบนความถี่ 850 นะฮะก็เหมือนกับเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งอะนะฮะที่คุณอูบอกนะครับ2001
ครับ ครับ
ก็เป็นถนนเส้นหนึ่งที่โทรศัพท์ทุกเครื่องเนี่ยสามารถใช้ได้ที่เป็น
ครับ
3G นะครับขณะที่ความถี่ 850 เนี่ยก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นเฉพาะ
ครับ
นะฮะอย่างเช่น iPhone ทุกรุ่นก็จะเป็นความถี่ 850 นะฮะใช้
ครับ
3G ได้นะฮะ Samsung บางรุ่นนะครับขณะที่ในอดีตเนี่ยมีน้อยมากปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมากนะครับปัจจุบันอาจจะกล่าวได้ว่าโทรศัพท์
ครับ
3G ที่เข้ามาในเมืองไทยนะฮะโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยกว่า 90% เนี่ยจะเป็นความถี่ 2001 แล้วก็ 850 นะครับ
อ๋อครับที่บางทีเราไปซื้อโทรศัพท์แล้วเขาถามว่าเราจะเอาโทรศัพท์
ครับ บนเครือข่ายไหน
คือเราใช้เครือข่ายไหนจะได้ใช้ 3G บนเครือข่ายนั้นได้
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับใช่
หมายความว่าต่อให้เราไปซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาแต่ว่าคลื่นความถี่ที่เครื่องตัวเครื่องไม่ได้รองรับ
ครับ ครับ ครับผม
บน 3G 850 ของ DTAC ตอนนี้ก็ใช้
ครับ ฮะ
3G ไม่ได้
ก็ไม่สามารถใช้ 3G ของ DTAC ได้
ครับ
นะครับ
แล้วข้อแตกต่างของ 850 กับ 2,100
อ่าฮะครับ สำหรับลูกค้าเนี่ยนะครับข้อแตกต่างหลักๆก็คือว่าลูกค้าจะไม่ได้รู้สึกความแตกต่างในแง่ของการให้บริการนะฮะ
ครับ ในแง่ของความเร็ว
คุณ ภาพของสัญญาณเสียงเท่ากันนะครับความเร็วที่ให้เท่ากันนะครับ
ครับ
ข้อแตกต่างเนี่ยอยู่ที่ผู้ให้บริการมากกว่านะฮะเช่นอย่างโอเปอเรเตอร์อย่างเราเนี่ยบอกว่า
ครับ
850 เนี่ยจะมีข้อดีในแค่ความไปไกลนะครับผมตั้งสถานีฐานที่นึงเนี่ยอาจจะวิ่งไปได้
ครับ
10 กิโล
อืมครับ
นะครับขณะที่ความถี่ 2001 เนี่ยความถี่สูงก็จะใกล้นะเพราะฉะนั้นผมตั้งสถานีฐานที่นึงเนี่ยตั้งเสาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาจจะไป 2 กิโล 3 กิโล
ครับ
นะเพราะฉะนั้นระยะทางที่ครอบคลุมเนี่ยนะครับ850 ก็จะดีกว่า
หมายความว่าหลังการประมูล
ครับ
ใบอนุญาตที่จะเป็น
ครับผม
2,100 เนี่ย
ครับ
ในแง่ของ DTAC เองที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ย
ฮะ ครับ
ต้องตั้งเสาสัญญาณเยอะขึ้น
ก็ทุกผู้ให้บริการต้องตั้งเสาสัญญาณเยอะขึ้น
ครับ
นะครับเพราะ 2001 เนี่ยข้อเสียของ 2001 ก็คือว่าไปใกล้ไม่สามารถไปไกลได้แต่ข้อดีของมันคือว่าการที่ไปใกล้เนี่ยก็ทำให้ในพื้นที่ที่เขาครอบคลุมเนี่ยนะฮะมีความ
ครับ
ความหนาแน่นสูง
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราตั้ง cell site อันหนึ่ง850นะฮะไปไกลเลย10กิโล5กิโล10กิโลนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าในนั้นมีผู้ใช้งานเยอะมาก
ครับ
นะครับการใช้งานก็จะค่อนข้างหนาแน่นนะฮะคนใช้งานก็ต้องแย่งความถี่กันนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเป็น 2001 เนี่ยนะครับมันก็จะเล็กนะฮะปริมาณที่เขาครอบคลุมเนี่ยนะฮะในปริมาณพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะครับครอบคลุมได้ปริมาณคนมากกว่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นความเร็วที่แต่ละคนได้รับใน 2001 เนี่ยก็จะดี
ครับ
นะฮะอันนี้พูดถึงในแง่ของพื้นที่อย่างเช่นกรุงเทพนะครับ เราไปตามตึกต่างๆเนี่ยถ้าเกิดตั้งเสา 850 ไปเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องสัญญาณ
ครับ
กวนกัน นะครับ
หมายความว่าในหนึ่งเสาสัญญาณเนี่ยเขามี
ครับ
capacity
มี capacity รองรับใช่ฮะ
สามารถรองรับได้อยู่แล้ว
capacity รองรับเนี่ยถ้าถามว่าเป็นเท่าไหร่
ครับ
จะเป็นการตอบที่ยากมากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับหลายอย่างขึ้นอยู่กับ การใช้งานของคน
ครับ
นะครับ คนใช้เยอะใช้น้อยขนาดไหนคนใช้อะไรด้วยนะเป็นใช้
ครับ
Data เยอะใช้อินเทอร์เน็ตเยอะหรือว่าใช้โทรศัพท์เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ตที่คนใช้ใช้ประเภทอะไรเช่นใช้ดูเว็บไซต์ธรรมดา
ครับ
ก็ใช้น้อยนะครับ ใช้อ่าน Facebook ก็ใช้น้อยใช้ทำ Twitter ก็ใช้น้อยแต่ถ้าเกิดว่าใช้ดาวน์โหลด YouTube ก็ใช้เยอะ
อืมครับ
นะฮะ ยิ่งมีปริมาณการใช้เยอะๆใช้ข้อมูลเยอะๆเนี่ยนะครับ ข้อมูลหรือว่า ปริมาณผู้ใช้งานก็จะได้น้อยลง
อืมครับในฐานะผู้ให้บริการตอนนี้เนี่ย
นะครับ ครับ
ณวันนี้เลยเนี่ยเราเห็นจำนวนผู้ใช้งาน
ฮะ ครับ
พฤติกรรมผู้ใช้ที่บอกว่าใช้ 3G กันเนี่ย
ฮะ
มากน้อยแค่ไหนครับ
DTAC มีลูกค้าทั้งหมดอยู่20 25 ล้านคน
ครับ
นะครับ เรามีลูกค้าที่เป็น 3G ตัวนี้นะครับ1,800,000 คน
ครับ
นะฮะถามว่าเราเปิด 3G มาตั้งแต่เดือนสิงหาก็ประมาณ8เดือนเนี่ยนะเรามีผู้ใช้งานเนี่ยเยอะมาก
ครับ อืมครับ
นะครับเพิ่มจาก0คนมาเป็น1,800,000 คน
ครับ
นะครับใน1,800,000 คนนี้นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ใช้แบบเป็นรายวันรายเดือนก็ประมาณหลักประมาณ 900,000 กว่าคน
ครับ
นะฮะบางคนก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างเพราะว่าเขาอาจจะ อยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้งานได้
ครับ
นะฮะบางจังหวะเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยคนที่ใช้งานก็จะมีหลักๆ7เราจะมี7เมืองหลัก
ครับ
นะฮะ กรุงเทพและปริมณฑลอันนี้ประมาณค่อนหนึ่งของผู้ใช้งานทั้งหมด
ครับ อืมครับ
นะฮะซึ่งแบบกิน Data เยอะมากแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหัวเมืองหลักๆเชียงใหม่ขอนแก่นชลบุรีระยองสงขลาภูเก็ต
ครับ
นะครับ การใช้งานเจริญเติบโตเนี่ยสูงมากแรกๆเนี่ย
ครับ
เราทำ Data สมัยก่อนเรียกว่า GPRS เราทำ GPS แล้วก็มาเป็น Edge GPS กับ Edge เนี่ยรวมกันเนี่ยการเจริญเติบโตของมันเนี่ยนะครับการใช้งานเนี่ยทำมาประมาณเกือบ10 ปีนะการใช้งานสมมุติเท่ากัน1 นะครับพอเปิดให้บริการ
ครับ
3G ภายในแค่3 เดือนเนี่ย
ครับ
การใช้งานเข้ากับที่เคยเปิด Edge มา10 ปี นะฮะเพราะฉะนั้นกับมันใช้เวลาแค่3
อืมครับ
เดือนเนี่ยเท่ากับสิ่งที่เราทำมา10 ปี
ครับ
นะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยมันก็ว่ามีการเตรียมพร้อมที่จะรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะและผมว่าด้วยสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมา
ครับ
เจอกันพอดีโทรศัพท์ก็ดีขึ้นนะฮะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ
ครับ
network เราก็เร็วนะฮะและแถมมี service ต่างๆ ที่ทำให้คนอยากใช้งานเรื่อง Data เยอะขึ้น
ครับ
นะฮะจะเป็น YouTube จะเป็น Facebook จะเป็น Social Network ต่างๆ หรือว่าจะเป็น แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เข้ามาหลากหลายมาก
ครับ
นะครับ
ด้วยปริมาณผู้ใช้ที่เยอะขึ้นปริมาณความต้องการ
ครับ
Data ที่เยอะขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีแผนที่จะรองรับตรงนี้ยังไงครับ
ฮะผมว่าแผนหลักๆของเรื่อง Data เนี่ยครับเกิดมาตั้งแต่ตอนที่เราตัดสินใจเปลี่ยน swap นะฮะเปลี่ยนจาก
ครับ
network 2G อันเก่าเป็น 2G อันใหม่
ครับ
นะฮะการเปลี่ยน network 2G เก่าเป็น 2G ใหม่เนี่ยทำให้เรามีพื้นฐานที่ดี ที่จะสามารถให้บริการเรื่อง Data ได้ดี
ครับ
ทั้งกับลูกค้าที่เป็น 2G แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่เป็น 3G นะครับการเปลี่ยน network เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่เสานะฮะมันเปลี่ยนทั้งตัวข้างในด้วยนะครับเราเรียกว่า core network นะฮะ core network เหมือนกับเป็นสมองและเป็นหัวใจของ network จากสมองและหัวใจที่เคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องเสียงโทรศัพท์อย่างเดียว ตอนนี้เปลี่ยนสมองและหัวใจเนี่ยให้เข้าใจเรื่องการพูดโทรศัพท์ แล้วก็เข้าใจเรื่องการใช้งาน Data
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ทำให้ network ของเราเนี่ยสามารถรองรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับพอเราทำเรื่อง 3G นะครับการขยาย 3G เนี่ยนะครับก็เลยสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว พอขยายปุ๊บก็จะได้รับการตอบสนองที่ดี
ครับ
นะฮะ speed ที่เราได้ก็จะดีขึ้น capacity ที่เรามีก็จะสามารถรองรับได้มากขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วเราก็เหมือนกับว่าพอเราก็รู้นะพอตรงนี้ทำปุ๊บเนี่ยพอมันเริ่มเต็มใส่สัญญาณเพิ่ม นะครับใส่ capacity เพิ่มใส่จำนวน site เพิ่มตอนเราเปิดตัว 3G ตอนแรกเนี่ยนะครับเรามีจำนวนเสาเนี่ยนะฮะทั้งหมด
ครับ
2,200 เสา
ครับ
นะครับณวันนี้นะฮะแล้วก็นับจากนี้ต่อไปเนี่ยนะฮะเราก็จะมีเสาเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน 2,200 เสาที่คลุมประมาณ 45 จังหวัด
ครับ
นะฮะเราจะเพิ่มเป็น 5,200 เสา
ครับ
นะฮะแล้วก็จะครอบคลุม 77 จังหวัดภายในปีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจำนวน
อืมครับ
site ใหม่ที่มีอีก 3,000 แห่งนี้นะครับที่เราจะเพิ่มเติมในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ในพื้นที่ที่มีการใช้งานสูงนะคือเติมเต็ม
ครับ
นะครับ แล้วเราก็จะนอกจากนี้เราก็จะเพิ่มในพื้นที่ที่ยังไม่มีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกจังหวัดในประเทศไทยปีนี้ก็จะมี
อืม
3G ของ dtac
นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่อง 3G นะครับที่หลายคนสนใจเพราะว่าภายในสิ้นปีนี้เราน่าจะได้เห็น 3G รูปแบบใหม่นะครับที่เกิดขึ้นในประเทศเราครับในโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณประกรณ์มากครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ